เอ้ย นี่เด้ง เบื้องหลังตัวทีคือฝีมือโต๊ะ ผมไม่ได้ทำเลยพี่ทีก็ทำครับ ย้อนกลับไปหาพี่ๆทุกคนนะครับ ขอให้คำอวยพรย้อนกลับไปหาทุกคนนะครับ ครับ thank you เบียนา thank you ขอบคุณนะครับพี่พิงกะขอบคุณครับพี่น้ำ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ ขอบคุณนะครับพี่หนิงพี่พิกะขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ เฮ้ย เหลืออยู่ตรงกลางเรียนไป เฮ้ยอย่ามาถอนหายใจนะ ลูกเด้งไม่ค่อยชอบผักบุ้ง ไม่ค่อยกินเลยผักบุ้งอ่ะไม่เคยเจอแต่ก็เคยให้ โอ้อ่านไม่ทันเลยฮะ อ่านไม่ทันเลย ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับทุกคน24บริบูรณ์24ปีบริบูรณ์แล้วขอบคุณนะครับพี่หญิงขอบคุณนะครับพี่แนทขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ Happy birthday ครับ
New baby, huh?
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับทุกคนขอบคุณทุกคำอวยพรด้วยนะครับ ฉลองวันเกิด โต๊ะเด้งคึกมาก เด้งคึกอะวันเนี้ยคึกเลย ตีซะดีมั้ง หนึ่งแม่เขาครับ เขาเป็นฮิปโปแคะครับ เหมือนกัน is it moodeng is it moodeng ชิด it moodeng foreign foreign น้อง10 เดือนแล้ว น้อง10 เดือนใช่ครับน้อง10 เดือนผมว่า24 เดือน ขอบคุณครับโต๊ะขอบคุณสำหรับอวยพรนะครับ thank you เอมี่ ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับต้องป้อนกับมือ ต้องป้อนอีกเดี๋ยวอ่ะเด้ง โตแล้วนะกินเองได้แล้วนี่
ไม่ใช่คนนี้
เว้ยขอโทษ ได้มาโวยวายอะไรเนี่ยอุ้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 ย วันนี้เกิดใครเกิดผมครับ ดูดิทุกคนดูดิ โอ้โห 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 ดูดิ นี่อย่างนี้เปิดสุดอะ เฮ้ยเปิดตีขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการไม่พอนะครับบนหัวเด้งจะได้กินไหม <laughs> เฮ้ยนั่นน่ะสิจะได้กินไหมหมูเด้งน่ารักมาก จนน่าคืออยากสด ติดกินผักบุ้งติดเด็กติดแม่ไม่ใช่เด็กติดแม่ ขอบบ่ายๆนะบ่ายๆเย็นๆนะครับ เด็กปล่อยของ เด้งบอกสบายกดแล้ว <laughs> A B A B D ต้นความสุขมากนะครับครับขอบคุณนะครับพี่การ เด้งให้ดูใบโต๊ดเป็นของขวัญ พาไปส่งวัดช่วยผมยกหน่อยครับใครวางใครหลวงพ่อที่ไหนมา เอ๊ะเสียงตุ๊กแก